เมื่อเกี่ยวบ่ได้สอนละ เอา มันยาว กินมันยาวๆ เลย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับ บ่าวศักดิ์ คักเอาโลด Channel ครับ
สวัสดีค่ะ วีสุภาพรค่ะ
ครับผม มื้อนี้ครับพี่น้อง กินอาหารเส้นนะครับเด้อ มื้อนี้ไปเมนูอิหยังมื้อนี้ เขาเอิ้นอิหยังก่อนนะ
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นซาวแบบบ่มีสูตรจ้ะ
ครับผม ข้าวปุ้นซาวแบบบ่มีสูตรครับ สูตรมักจะเฮ็ดกินเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ เอา น้ำยาเพิ่นปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับ แดงจริงๆ นะครับ แบบ พอกินอะไรเนาะบัดนี้เนาะ จะแสบใส่ดีแต่บัดนี้ โอ้ เอา ถ้ากินกินคือเก่าล่ะนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเสือครับผม
น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดกต้มครับ ปลาแดกต้ม ใส่ลงไปจักหน่อยครับ ใส่หลาย เข้มหลาย อ่ะ ปลาแดกต้ม มื้อนี้บรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องเด้อครับ อยู่สวนหลังบ้านครับ มื้อนี้ฝนตกรินๆ ครับพี่น้อง เห็นสายฝนบ่ครับผม ฝนทางหลัง ทางหลังฝนน้ำย้อยปกๆ เลยครับ อายใส่หลัง จืด สายฝนไงใส่ทางหลังอยู่ครับ <laughs> ฮะ มื้อนี้วีสุภาพรว่าซาวข้าวปุ้นว่าซั่น บ่มีสูตร บ่มีสูตรตายตัวครับ มีแต่สูตรเฮ็ดแซ่บ แซ่บเจ้าของคือแซ่บเอาโลด <laughs> นะครับ
โอ้ โอ้ย สิดีดเข้าตาเด้อบัดนี้ เส้น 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 เส้น
เส้น เส้น ซิมก่อน
ซิมนัวเลย มาพี่น้อง ผักหลายหลาย มะระก็มี
รสชาติใช้ได้อยู่
ผักขาก็งามงาม
บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง กำลังสิกินเทื่อแรกนะครับ
ฝนตกใส่
เห็นแต่เขากิน นี่ครับ ถั่วฝักยาวครับมื้อ
กระเฉดน้ำ
เฉดน้ำก็ได้ครับ มื้อนี้มีของแถมมานะครับผมนี่ มะระขี้นกครับ แล้วก็ผักโหระพาครับนี่ ผักกาด แล้วก็ผักคุณตูครับนี่ คุณตูก็มาครับ อีตูครับ
อีตู
มากินแซ่บๆ ด้วยกันครับพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ ฝนกับพวกฝนทางหลังเนาะ เนี่ยให้เบิ่งเป็นไง อย่าให้มันโป่งเข้าตากันนะ เส้นก็ได้ ทำยังไงครับพี่น้อง โอ้ เส้นข้าวปุ้นเขาจะนุ่มดีเนาะ
มากินแซ่บ ก็แซ่บเนาะ
ครับพี่น้องครับ ทำยังไงครับ มา แซ่บๆ แล้วกันครับ สดน้ำ บรรยากาศเย็นครับพี่น้อง เย็นดีครับ มื้อนี้ฝนตก ฝนตกแต่เช้าเลยครับ ปลาแดกต้มก็หอมๆ ครับ ปลาแดกต้มบ้านเฮา สดนะ <laughs> ได้รสชาติเผ็ดบ่บาด
แล้วบ่เผ็ด
เดี๋ยวมาแต่บ่เผ็ด เดี๋ยวกินมาบ่แต่งเผ็ดบาด
บักพริกเด้นี่
โอ้ย ดงบักพริกเลยครับพี่น้อง จะไปเฮ็ดหยังกินเนาะครับ เนาะ กินคือเก่าล่ะ เอามาหยังล่ะ ซ้อนคือบ่ใส่ ชูมือบ่ได้บ่ ซ้อนชูมือบ่ได้ มือชั่วกว่าซ้อนอีก
แล้วค่ะ คุณพาวันนี้ มาละ มาละ
ชัดแล้วบ่
ว่าแต่สิบ่เผ็ด ใส่บักพริกหลายๆ
โอ้ย เจียขึ้นบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย
แต่บักพริก
เดี๋ยวบักพริกเลยครับ เอ้า ตกไปถึงมือว่ะ ครับ เอาเลยครับ มันละสับ มันเหลือง นี่ครับ อู้ เนี่ยอร่อย โอ้ คักแฮงครับพี่น้อง คักแฮง ปุ้นซาว ฝนก็ตกดีๆ มัน ที่ตกเบิดมื้อแล้วคือมัน ฝนก็ได้ มื้อนี้ผักหลายแฮงครับ ถือว่าสุดยอดเลย คักเอาโลดพี่น้อง ผักขา โอ้ ผักขาก็หอมๆ ครับ โทษหลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มักผักขานะครับ มากินแล้วอยู่ห่างๆ กันไว้ เพิ่นว่าอยู่ไกลกัน เป็นจั่งใดอาการ อาการเบื้องต้น
หนัก อาการเบื้องต้นหนัก
เสียงรถเด้อพี่น้องนะ ว่ารถส่งของเพิ่น ผมกินดีไซน์อาจสิบังกล้องให้จักหน่อย บ่เป็นหยัง ไปเนาะ มาละครับ อยากเผ็ดเลย บักพริกได้ผลเลย บักพริกมึง ขออนุญาตเติมหัวเสือหน่อยนะครับเด้อ น้ำปลาแดกครับ ส่วนตรงนั้น เข้มเป็นอะไร
ดีดู แต่ว่าอากาศมันดี ครับ สมกับมันเผ็ดเลย
มันบ่ฮ้อน มันสบาย ฝนตกรินครับ อ้าว ฝนเนี่ย
อากาศฝน กินเผ็ดๆ
ผิดอัน เมื่อเกี่ยวบ่ได้สอนละ เอา มันยาว กินมันยาวๆ เลย ยัง
สลัด
คือเหลือหน่อยเลยผักกาด
สลัด
สลัดบ่ สลัดขาดเพียบ ที่ส่งหมกพริกเริ่มทำงานแล้วเด้อครับ เฮ็ดแถของเขาอยู่เดียว โอ้ย ฝนก็ตกเพราะฝนบาด ฝนตกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตกอย่างแฮงนะครับ
จ่งไว้แต่กะซ้อน
จ่งไว้แต่ซ้อน
จ่งไว้แต่ซ้อน
คุณตู
อร่อย กินแล้วก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง แซ่บ
ลม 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 ลมมาแล้วครับ ลมมาแล้ว
ฝนไล่ละ ฝนไล่ละ
นั่งอยู่เถียงนาหลังบ้านครับเนี่ย เถียงหน่อย เอา อร่อยเหรอ กินเหรอ เอา กินเหรอครับพี่น้องครับ ให้เบิดแม่ แซ่บแน่นอน จะได้เลี่ยมกินเนาะ แซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นซาวพี่น้อง
จ่งไว้แน่จักหน่อย กินเกลี้ยงหลาย ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันคะลำ
เอาครับผม สำหรับคลิปข้าวปุ้นซาวครับมื้อนี้ สิได้ลาพี่น้องท่านซะก่อนเนาะครับเนาะ พี่น้องก็อย่าลืมครับผม เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ให้กับช่องคักเอาโลด Channel ผมบ่าวศักดิ์ครับ
วิศวกรค่ะ
ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม